สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาชมตลาดนัดบอนสีนะคะวันนี้คึกคักมากเลยนะคะมาดูว่าร้านนี้มีอะไรบ้างนะคะที่เห็นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ คือหนุมานอมพระพรานะคะเพื่อนๆเนาะลองดูนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะสีเป็นแบบนี้อยู่ที่แสงแดดนะคะเห็นคนขายบอกว่าใช่เลยหนุมานอมพระพรานะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมนะคะวันนี้มาเที่ยวตลาดนัดบอนสีกันนะคะ ต้นนี้ก็ใช่นะคะเพื่อนๆนะ หนุมานอมพระพรานะคะร้านนี้มีอะไรบ้าง นะคะ อ่า นี่นะคะ นะเรามาดูนะ หนุมานอมพระพรา นะคะ อันนี้ก็ใช่หนุมานเหมือนกันหนุมานอะไรนะคะตัวนี้ หนุมานขัดสมาธินะคะเพื่อนๆลองดูนะ ตลาดนัดบอนสีคึกคักมากเลยนะคะวันนี้ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ หนุมานขัดสมาธิต้นใหญ่อย่างนี้เลย โอ้สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะมีทั้งหนุมานขัดสมาธิ แล้วก็หนุมานอมพระพรานะคะ นะอันนี้ ต้นนี้อะไรเอ่ย
อ่า
เนี่ย
บ่อเงินค่ะ
บ่อเงินนะคะอันนี้บ่อเงินนะคะ นี่ก็บ่อเงินเหรอไม่ใช่
อันนี้ทับทิมเม็ดเล็กค่ะ
ทับทิมเม็ดเล็กนะคะอันนี้บ่อเงินนะคะเพื่อนๆลองดูนะ นะคะ สวยมากเลยนะคะ แต่เดี๋ยวมาดูเด็กๆนะคะมาดูเบบี เบบีนะคะลองมาดูนะมีพันธุ์เยอะแยะเลย ดูเบบีนะคะ เท้าหิรันพนาศูนย์อยู่ในกล่องเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพามาชมนะคะเยอะแยะเลยเนาะวันนี้จะพามาชม ตลาดนัดบอนสีนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ราคาก็ ก็ประมาณนี้นะก็ราคาก็สูงอยู่นะคะ เช้าๆนะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ
นี่น้องเอาเนาะนี่น้องเอาเนี่ย
อันนั้นเป็นนางวารีนะคะ แล้วแต่นะคะเนาะ
แบบนี้
ราคาก็มีราคาหลักร้อยจนถึงหลักพันนะ เพื่อนๆลองดูนะคะหลักร้อยจนถึงหลักพัน ค่ะต้นนี้เป็นองคุลิมานนะคะเพื่อนๆเนาะนี่องคุลิมานนะคะสีสวยมากเลยกำลังจะกัดสีเนาะ อ่าก็ราคาก็สูงนะคะองคุลิมานนะคะ ราคาก็สูงนะเพื่อนๆนะลองดูนะคะ แต่อันนี้เป็นมิ่งมงคลนะคะ ต้นนี้มิ่งมงคล องคุลิมานมิ่งมงคล
มีสะมีสะพานมันจะเป็นไอ้
มันมีสะพานนะปกติมันมีสะพานแหละผมไม่เคยเห็นตัวโตมันจริงๆสักทีนะ
ถ้ามีสะพานมันจะกะมันจะเป็นไอ้นั่น มันจะเป็น อะไรแสดงว่าอยู่ในร่ม
ค่ะอันนี้ไก่สุดสงวนนะคะเพื่อนๆนะสวยงามนะคะ
มีต้นออกแดดไหม
ไก่สุดสงวน
มีโดนแดด
ไก่สุดสงวนนะคะอันนี้เป็น
อ้าว
นางไหมนะคะ
เออพอเอามุดไปแล้ว
อ้าวทีมงานพ่อคุณนะพ่ออีกสาขาหนึ่งไปไหนอ่ะ
มาไม่ทันเขาแล้ว
โอ้ลูกไม่ได้อะไรเลยอ่ะ โอ้ย ดูพ่อใครอ่ะ ของพ่อเลยอ่ะเอาพ่อคนเดียวเลยอ่ะ
เออ
ดูนะคะวันนี้ตลาดนัดบอนสีเนาะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะ
ไม่ได้มาวันนี้
แล้วแต่นะคะราคาสูงราคาต่ำก็แล้วแต่ แล้วแต่แต่ละร้านก็ไม่เท่ากันนะคะ
เลมอนเนาะ
เอาไปลูกแซ่หนูไปต่อได้อ่ะ
เอาไหม ลดให้ได้เดี๋ยวหน้าลดให้ลูก
หน้าเอาสามถ้วนอ่ะไปนี่หนูก็กิน คนไทยยังเหรอ
อันนี้เป็น นางพริ้ว นางพริ้วแล้วก็หงสุวรรณ
เอาเอา
หงสุวรรณ
เราก็ไม่รู้
แต่อันนี้เป็นแดงสยามเนาะ ถ่ายรูปไปก่อน สีแดงสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆนะแดงสยาม
ชาย
แถวนี้ทั้งนั้นเลยแดงสยามนะคะ ชายชนแดงสยาม ตอนนี้แดงสยามนะคะอันนี้แดงสุริยนต์
นี่นะ
แดงสยามนะคะพาเพื่อนๆชมนะคะ
พันลังกาพันภาษา
นะ ไม่ค่อยรู้จักบอน
ครับ
อันนี้คือแดงสยามนะคะ นี้บอนสีสุโขทัยเนาะ
ครับผมไทย
บอนสีสุโขทัยอันนี้ชายชน โอ้อันนี้เจอแล้วจอมทัพใช่ไหมคะ ตัวนี้คือจอมทัพเนาะ
ครับครับ
จอมทัพนี่ก็จอมทัพนะคะ จอมทัพ สีแดงนะ แล้วอันนี้ปีกกินรี สีเขียว
โอ้โหผมอย่างเงี้ยรถได้เบียดไว้อะ
ปีกกินรี นะคะสวยงามมากเลยนะคะวันนี้พาเพื่อนๆมาชม ตลาดนัดบอนสีนะคะ
ไหนเอาอยู่ไหนอีกอะ
ตัวนี้แดงสยาม
นี่เนาะ
บอนสีสุโขทัย ลูกใบใหญ่นี่อะไรคะเจ๊น่ะ
อันนี้เนี่ยแดงสุริยนต์
แดงสุริยนต์นะคะ
จ้าจ้าเพราะมันจะเป็นก้านดำ
ก้านดำแดงสุริยนต์นะคะก็มีแดงสยาม
เดี๋ยวสับสนนะน่ะ
กันเลย
เออเดี๋ยวไอ้จองถนนนะเดี๋ยว เดี๋ยวหนูขายเป็นไอ้พนันมดอ่ะ
ดูนะคะนี่ดูเบบีนะคะ เบบี
โน้ตนี่มันอะไรอะโน้ต
ไก่ไง
ไก่นี่นะ
นี่อันนั้นไม่ใช่เหรออะไรวะ รถไฟฟ้าเปล่า ไอ้ที่ผมบอกวันนั้นแกอะไรนะ
รวย
อืมเรือฟ้า
รวยล้นฟ้ามี
อืม
ตัวเนี้ย
ต้นนึงอะรวยล้นฟ้า
อืมอืมเรือฟ้า
เออ
ถ้าเลี้ยงเนี่ยเนี่ยนี่เลี้ยงมาสองเดือนกว่าเนี่ย
พี่ต้นนี้อะไรคะพี่แดงๆนะพี่ ต้นนี้อะไรอ่ะ
หนุมานเผาลงกาครับ
เนี่ย
ครับผม
ฮะ อันนี้อะไรคะ
หนุมานเผาลงกา
คะ
หนุมานเผาลงกาครับ
อันนี้หนุมานอีกโอ้ นี่หนุมาน
นะสองพัน
งอเท่าไหร่อ่ะ
เงาต้นนี้เอาไว้ก่อนเพิ่งเลี้ยงได้สองเดือน ขายลูกมันเพิ่ง
ต้นเล็กใช่ไหมเหลือขายลูกมัน
อันนี้รุ่นแรกอันนี้รุ่นสอง
ง้อถอดรูปทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับอันนี้เนี่ยต้นนี้สวยนะแจ็ค
ต้นเล็กอ่ะ
แจ็คเนี่ย
ใช่เดี๋ยวที่ผมจับเมื่อกี้
ต้นเล็กง้อถอดรูปนะคะ
ต้นเล็กห้าสิบบาทครับ
อันนี้คือไทยนิยมใช่ไหมคะหรือว่า
เก้าสิบบาท
เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่อะ
ต้นละร้อยครับผม
อะไรมึงเงาะถอดรูปเหรอ
ตรงนี้ง้อถอดรูปนะคะ ต้นเล็ก
ต้นนี้ร้อยห้าสิบครับ
ๆง้อถอดรูป
เท่าไหร่คะเนี่ย
ห้าสิบบาทครับผม ผมขายไม่แพงครับผมขายทำเอง
เออง้อถอดรูป
ที่เราขายสองร้อยห้าสิบผม